โอ้ พวกเรา จงฟังไว้เถิดนา อาจเพื่อทำเพียงเพื่อ
อย่าเพิ่งคิดสอนธรรมะกับใคร หากคุณยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงตรัสถามภิกษุว่า ธรรมเทศนาแบบใดที่ไม่บริสุทธิ์ และแบบใดที่บริสุทธิ์ ภิกษุทั้งหลายทูลขอให้พระองค์อธิบายความเพิ่มเติม พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ภิกษุผู้แสดงธรรมโดยมีจิตแฝงไปด้วยความปรารถนาให้ผู้อื่นเลื่อมใสในตนเอง และให้เขาแสดงความเคารพต่อผู้แสดงธรรมเช่นนี้ ธรรมเทศนาของภิกษุนั้นย่อมไม่บริสุทธิ์ แต่หากภิกษุผู้ใดแสดงธรรมด้วยจิตที่มีเมตตา อาศัยความดีงามของพระธรรมเอง โดยหวังให้ผู้ฟังเข้าใจธรรม ปฏิบัติธรรม และเข้าถึงสัจธรรมอย่างแท้จริง เช่นนี้ ธรรมเทศนานั้นจึงบริสุทธิ์ จากนั้น พระพุทธเจ้าก็ทรงยกตัวอย่างพระกัสสปะ ผู้แสดงธรรมด้วยจิตอันบริสุทธิ์ พระองค์ตรัสว่าจะสั่งสอนภิกษุทั้งหลายตามแบบอย่างของพระกัสสปะ และให้ทุกคนปฏิบัติตามแนวทางนี้ ดังนั้นจึงสรุปสั้นๆได้ว่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการแสดงธรรมที่ดีนั้นต้องมาจากจิตที่มีเมตตา ไม่ใช่เพราะต้องการชื่อเสียงหรือความเลื่อมใสส่วนตัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเป็นไปเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจและปฏิบัติธรรมได้จริงนั่นเอง
โอ้ พวกเรา จงฟังไว้เถิดนา อาจเพื่อทำเพียงเพื่อศรัทธา หวังให้คนเพียงเลื่อมใสในตน ท่านทำเช่นนั้นยังไม่บริสุทธิ์ เสียงแห่งธรรมนำทางผู้หลง ให้พบแสงทองแห่งความเข้าใจ อาศัยเมตตาอาศัยกรุณา เป็นดวงอนุเคราะห์เพื่อโลกทั้งปวง ท่านทำแท้จริง ต้องมีเห็นเอง พ้นกาลเวลาแจ่มชัดในใจ ผู้มีปัญญารู้ซึ้งด้วยตนปฏิบัติตามทางแห่งความดีงามเสียงแห่งธรรมนำทางผู้หลง ให้พบแสงทองแห่งความเข้าใจ อาศัยเมตตาอาศัยกรุณา เอ็นดูอนุเคราะห์เพื่อโลกทั้งปวงทั้งตามธรรมทำตามวิธีทางแห่งพระมหากัสสปะสอนทางให้พบหนทางสว่างไสว รับโอวาทน้อมรับธรรมแล้วเดินต่อไปสู่ความจริงแท้อันเป็นสุข นิรันดร์ เสียงแห่งธรรมนำทางผู้หลงให้พบแสงทองแห่งความเข้าใจ อาศัยเมตตาอาศัยกรุณา เอ็นดูอนุเคราะห์เพื่อโลกทั้งปวงทั้งธรรมธรรมนำทางผู้หลงให้พบแสงทองแห่งความเข้าใจ อาศัยเมตตาอาศัยกรุณาเอ็นดูอนุเคราะห์เพื่อโลกทั้งปวง ทั้งปวง จำตักสอนทำตามวิธีทางแห่งพระมหากัสสปะสอนทางให้พบหนทางสว่างไสว รับโอวาทน้อมรับธรรมแล้วเดินต่อไปสู่ความจริงแท้อันเป็นสุข นิรันดร์